หมายถึงนิพพานตอนปัจจุบันนี้นะคะ
นิพพานตอนปัจจุบันทำไมเหรอ
ถ้าเรานิพพานปัจจุบัน
ดีสิโยม ไม่ดีเหรอ
ใช่ไหมคะ แล้วตอนที่เราตายเราก็ไปยังไงคะ
ก็ไม่เกิดไงไม่ไปไหน
ไปเป็นเป็นดวงหรือเป็นอะไรคะ
ไม่ไปไหนทั้งนั้น
<laughs> ไม่
มีคนมีคนสงสัยแบบโยมแล้วมันไปไหนมันไปที่ไหนมันไปเป็นดวงเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
คนนั้นชื่อวัชชะ วัชชะก็ถามผู้เจ้าว่า พระอรหันต์ตายแล้วไปเกิดใช่ไหมผู้เจ้าบอกไม่ใช่ ตายแล้วไม่ไปเกิดใช่ไหมไม่ใช่แหมเหมือนมันเหมือนน่าจะใช่นะแต่ผู้เจ้าบอกไม่ใช่ ทั้งเกิดและไม่เกิดใช่ไหมเอามันสองอย่างเลยผู้เจ้าก็บอกไม่ใช่ อืมเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ยากเลยค่ะ
<laughs> วัชชะก็เลยบอกงงแล้วผู้เจ้าตอบอะไรไม่รู้งงไม่รู้เรื่องไม่ศรัทธาผู้เจ้าแล้ว นะ ผู้เจ้าบอกสมควรแล้วที่งง <laughs> แต่ก็สงสารวัชชะนะก็เลยบอกวัชชะ